อัปเดตข่าวสารวันนี้แบ็คพิงค์ฤกษ์งามยามดีมากๆที่มาเลเซียค่ะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะหลังจากที่เราก็เป็นห่วงกันเนาะเพราะว่าดูพยากรณ์อากาศค่ะทั้งเมื่อวานแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ยฝนตกหนักมากค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับแบ็คพิงค์ค่ะที่กำลังจะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตไปเช็คสภาพอากาศมาเนี่ยท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆเลยนะคะบลิงที่นั่นก็ไปรอดูคอนเสิร์ตกันอย่างเยอะแยะมากมายค่ะเริ่มเข้าแถวและต่อคิวเข้าไปที่ในงานเนี่ยตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะในรอบ sound check ก็เริ่มมีการทยอยนะคะปล่อยภาพออกมาให้กับเราได้ดูค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะเตาลิก็เต้นแบบเบาๆสบายๆค่ะส่วนสนามบูกิตจาริล National Stadium ของมาเลเซียก็เห็นเขาว่าจุคนได้อยู่ประมาณ 62,000 คนกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งที่นี่ก็มีระบบไฟแสงสีเสียงที่ดีมากๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะตอนซ้อมที่มีคนเนี่ยเอาโดรนค่ะไปบินมาให้ดูนะคะส่วนอีกคลิปค่ะก็เป็นคลิปเก็บตกจากเมื่อคืนเห็นว่ามีคนนะไปส่องเครื่องบินของน้องลิซ่าและก็ยายเกียวนะคะที่ landing ที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์มาให้กับเราได้ดูกันอีกด้วยนะคะเขาบอกว่าน้องลิซ่ากับยายเกียวค่ะนั่งแบบเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะบินลงที่นั่นส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะจริงนะคะเพราะว่าทั้งสองคนค่ะก็บินจากเกาหลีไปที่มาเลเซียเนี่ยก็ออกเดินทางจากสนามบินกิมโปนะคะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าออกจากกิมโปก็จะเป็นอะไรที่เป็น private แบบนี้นะคะแล้วก็ตอนที่ออกจากสนามบินของกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเนี่ยก็พวกเธอค่ะก็ออกทางช่องทางพิเศษอีกด้วยมีรถมารับอย่างที่เห็นค่ะเรียกว่าก็สวยแล้วก็รวยมากๆนะคะถ้าต้องบินนานๆค่ะเดี๋ยวนี้แบ็คพิงก์ก็มักจะเลือกใช้เป็นเจ็ตส่วนตัวนั่นเองแอดก็อัปเดตข่าวสารของสาวๆแบ็คพิงค์มาฝากนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า